อันนี้ทันเป็นคน
พอ14ใช่ไหมมีพอ15
กินเอนชัวกินอะไรอย่างเงี้ยนะ ป้าเขาสำลักไหม
ก็
ระวังนะ
ใช่
ไม่ใช่พอทำอะไร
ต้องลดเหลือหนึ่ง
อากาศถ้าเหลือหนึ่งถือว่าอากาศดี
เนี่ยบอกว่าจำได้ทุกคนใคร
เสียงแหลมๆหน่อยอ่ะ เสียงแหลม
อ้าวกันเออวันนี้มาทำอะไรคะ
ๆมาเยี่ยมพี่พันทิพย์
ค่ะ
นะครับ ที่หมู่บ้านกาญจนารักษ์เทพศิรินทร์
ค่ะ
บ้านเลขที่ 101/140
ค่ะ
เดี๋ยวรุ่นเรามา
ครับ มาเยี่ยม
ค่ะ
พวกที่เคย ร่วมกิจกรรมที่จันทร์สดใสแล้วก็เป็น สมาชิกของรุ่น 14 ด้วย
ค่ะ
อยู่จากพุทธค่ะชื่อกาญจนารักษ์เฉย
เราก็ยังรักกันเหมือนเดิม
อืม
นี่เขารู้กันปั๊บพี่ๆเขามาเลย
พอ14ก็
พอเรารู้ว่าพี่ๆเขามาเราขอมาด้วย
จันทร์สดใสก็รักเหมือน
เดี๋ยววันหลังชวนพี่แหม่มมา
เปิดเครื่องฟอกอากาศก็ได้ค่ะ
พี่แวะเข้ามา
แวะเข้ามา
จ้า
เข้ามานี่น้อง
อ่ะ
ให้น้องก็ถ่ายมา
เดี๋ยวอันนี้วิดีโอแป๊บนึง
เดี๋ยวจะไปเบิกเงินได้
เบิกเงินจากพี่ทิพย์มา
เดี๋ยวพี่จะตั้งวิดีโอไว้ทันก็ถือแค่ตรงเนี้ยจับอย่างมือจับตรงนี้ แล้วอีกมือจับตรงนี้ไว้
สู้ๆพี่ยกมือชู
นิ่งๆอย่างนี้เลยนะ ไม่ต้องขยับอะไรเลยไม่ต้องขยับ
เปิดให้ดูนะ I love you
สู้สู้
I love you นะ
อ้าว
ยกไว้ยกไว้น้องกำลังถ่ายวิดีโออยู่
สู้ ยกมือด้วยสู้สู้
เออมือนิ่งมือนิ่งได้ได้
นะ
จำได้เปล่า
เขาชอบยักคิ้วเขาชอบยักคิ้ว
อยู่คนเดียว
คนนี้เลขาคนนี้เลขาจำได้
เขาชอบยักคิ้ว
คุยโทรศัพท์อยู่
ถ้าอยู่อย่างเงี้ยทันเปิดไปเลย
ผู้ชาย
เขาผู้ชายเพิ่งออกไปเมื่อกี้คนหนึ่ง
พี่สมนึก
ผู้ชายหัวหน้าใช่ไหมหัวหน้าประธาน
ไม่มีอะไร
ไม่เป็นไร
นี่มีเยอะ
ไม่เป็นไรมา
ลองนี่มีเยอะ
ใช่พี่น้ำใจ
นี่ไม่มีแหวน
ให้ลูกให้ลูกเขาไว้
นะ